น้องผู้ครับ น้องผู้ยืนเฉยๆพอ น้องผู้ครับ น้องผู้ฟังหมาหมาก่อนหมาหมาบอกให้น้องผู้ยืนเฉยๆเพราะว่าพื้นมันลื่นฝนตกมามันอันตราย
เดี๋ยวพูดแน่โยมเนี่ยถลายลงน้ำไปไม่มีใครช่วยนะปลาตอดนะ ปลาไปช่วยนะเปียกน้ำอ่ะ
เต้งให้น้องยืนอยู่ฝั่งนี้
ไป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 
อ่ะ
อ้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มีปลาตัวใหญ่ด้วย มันก็โปเกมอน
ไปไกลเลยสิ
เปิดตีแทน อ่าปลานี่แน่ยิงใส่เลยนี่ ยิงสิจับจะนอนครับ สู้ยิงใส่หัวปลาเลย โอ้ยเราทำได้ถึงคะแนนแล้ว
โอ้ปลาตกใจ เอ้า ชิคบูมชิคบูม ให้ลงมาหมาเนี่ยโอ้ให้ลงมาหมาหน่อย
ไม่เป็นไรให้เลย แต่แค่ว่าให้ระวังนะ อย่า อย่าเข้าใกล้นะคะ เพราะว่า น้องภูอย่าเข้าใกล้นะ มันอันตรายนะ
โอเคครับ
<coughs>
นี่อะไรอ่ะ ปิ้วอ่ะ
โอ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ
ปิ้ว
น้องภู
เยอะเฮ้ย
รู้ไหมว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่
วันนี้นะคะ วันที่หนึ่งกันยายนนะ
ก็บอกเมื่อกี้กูยิงบนหัวปลาปลาตกกระจายใจเลย
หมดแล้ว หมดกระปุกแล้ว
กระปุกเก็บไว้ตกต้นไม้ต่อ
ฮะ
กระปุกเก็บไว้ใส่ต้นไม้ใส่ปุ๋ย อ่ะโอเค ดีนะกระปุกยังเอาไว้นะ อ่ากระเป๋าไว้ใส่ปุ๋ยได้
<laughs>
เนี่ย
ขนมปัง
อย่าจับเลอะมือครับ
อ่างั้นประกอบแค่เสร็จนะเฮ้อาหาร อาหารปลาขอให้กินอร่อยนะก็กินขนมปังด้วย
เมื่อกี้ผู้บอกปลาว่าอะไรนะ ขออะไรนะ ขอให้ปลาทำไม
ขอให้ปลากินให้อิ่ม
ขอให้ปลากินให้อิ่มกินให้อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวยืนรอนะ ไม่ไม่ไม่เดินไปนะ อ่ะไปครับกลับบ้านกัน
โอ้เขาใส่กางเกงผิดปะเนี่ย
<laughs>
ผิดอะไรสไปเดอร์แมนอยู่ข้างหลังอ่ะ
Oh my god.
เออหลังนี้ด้วยสิ ถือไว้ใส่ปุ๋ยให้หมา เดี๋ยวเอาปุ๋ยใส่ตรงนี้กูต้องเอามาตักปุ๋ย